สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเพาะเม็ดผักกันครับ จากเมื่อวานที่ได้ บอกวิธีการ ทำฟองน้ำเพื่อที่จะเพาะเม็ดไปแล้ว วันนี้ก็จะมาเพาะเม็ดกันนะครับ ซึ่งวันนี้ จะเพาะ กวางตุ้งก้านขาว กวางตุ้งฮ่องเต้ครับ อันนี้ยังไม่หมดอายุครับ หมดอายุวันที่สามสิบมีนาปีหน้า แล้วก็ จะมาเพาะคะน้ายอด คือใช้แผ่นโฟมแผ่นหนึ่งต่อผักชนิดหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้จะใส่กวางตุ้งก้านขาวไว้ก่อน วิธีการก็คือเราเอาฟองน้ำมา เอา <coughs> เราเตรียมน้ำใส่กระบะเพาะมาก่อน ใส่ถังพลาสติก แล้วก็เอาฟองน้ำมา บีบี้ให้มันอมน้ำเข้าไป ให้มันอมน้ำเข้าไปให้ชื้น แล้วก็กลับข้างขึ้น จริงไม่ต้องกลับข้างหลังก็ได้ แค่นี้ก็ชื้นแล้ว <coughs> แค่นี้ไม่ยาก <laughs> ต่อไปก็ เตรียมเม็ดเลย เม็ด เม็ดผักครับ ไม่ใช่เม็ดเลย เม็ดผัก แป๊บนึง มีมือเดียวทำงี้แหละ เดี๋ยวค่อยๆเทเม็ดลงไปก่อน เราจะใส่แค่ช่องละเม็ดก็พอ ไม่ใส่เยอะครับ จากนั้นก็นี่ หยิบเม็ดไปใส่แต่ละช่องแค่นั้นแหละ ไม่ยาก เม็ดหนึ่งช่องหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเม็ดหนึ่งใส่สองเลยดีกว่า เผื่อ เพราะว่าเม็ดเราเยอะ นู่น โอ้โห ลงไปลึกเลย <laughs> การใส่ไม่ต้องใส่ลึก เม็ดมันเล็กมันโอกาสเน่ามันง่าย <coughs> อีกอย่างการใส่ตื้นๆเราจะได้ดูด้วย ดูรู้ด้วยว่าช่องไหนมันใส่ไปละ เพราะมันจะเห็นเงาเม็ดอยู่ โอ้ย เม็ดพอมันติดน้ำแล้วมันก็จะติดมือมาด้วย ติดนิ้วมาด้วย แค่นี้ครับ ไม่ยาก เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ เม็ดไหนไม่สมบูรณ์ก็ไม่ต้องเอา ดูสิเนี่ยติดเพียบเลย ใส่ลงไป หลังจากเพาะเสร็จแล้วก็ ยกไปไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดด อาจจะเป็นในห้องน้ำก็ได้ ประมาณสักสองวันสามวัน มันก็จะเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว จะเริ่มออกราก คะน้ามันจะไว มันจะงอกได้ไว ไวกว่าผักชนิดอื่น พวกคะน้าพวกกวางตุ้ง งอกได้ไว พอมันเริ่มงอก จน เอ่อ งอก คือมันเริ่มงอกต้นเดียวเนี่ย เราก็ต้องเอาออกมาให้โดนแสงตอนเช้าแล้ว โดนแสงแดด แสงแดดประมาณสัก ไม่เกินแปดโมงเช้า แล้วค่อยเอากลับเข้าที่ร่มเหมือนเดิม หรือเอาเข้าในที่ ที่ว่าไม่โดนแสงแดดตรงๆครับ เพราะว่าไม่งั้นต้นจะยืด แรกๆต้นเนี่ยมันจะหาแสง ถ้าต้นมันโดนแสงแล้วมันจะยืดหาแสง ทีนี้มันจะทำให้ทรงต้นมันเสีย คราวก่อนก็ยืดเยอะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ไม่เป็นไร เราทำให้กินเอง ยืดไม่ยืดก็ไม่มีปัญหา กินได้ โอเคครับ การเพาะก็มีแค่นี้แหละ ฝากติดตามแล้วก็ฝาก สำหรับใครที่ยังไม่ได้ กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งกดตะไคร้ Subscribe อะ <laughs> กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ